กระเป๋าสตางค์ US หนังจระเข้สวยๆค่ะพี่ๆค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นบริเวณกระดูกกลางหางนะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์เคแมนนะคะ ที่นำเข้าจากแอฟริกา เป็นจระเข้ฟอกนิ่มด้วยนะคะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ ก็จะมีสีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีเทา น้องเอ๋นำมาจัดให้ในราคาพิเศษ พี่ๆท่านไหนจะซื้อไปไว้ใช้งานนะคะ กระเป๋าสตางค์ที่สวยเรียบหรูแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆ หนังของน้องเนี่ยมีความเหนียวแน่นไม่ขาดหลุดลอกล่อนง่ายๆด้วยนะคะพี่ๆค่ะจะใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋ากางเกงนะคะ จะซื้อไว้เป็นของขวัญของฝากช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ในวันหยุดวันสำคัญเนี่ยเลือกซื้อสินค้าของน้องเอ๋ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ผู้รับประทับใจแน่นอน เป็นสินค้าที่ราคาทั่วโลกแพงแน่นอนค่ะ แต่น้องเอ๋จัดให้ราคาพิเศษพิเศษค่ะ เอาละค่ะ ใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 4.5 นิ้ว สูง 4 นิ้ว ราคาปกติทั่วไปพี่ๆเช็คได้เลย 3,000 บาทเอาไม่อยู่ น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษ 790 บาท 790 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ สีที่ 1 สีดำ พี่ๆดูความสวยของหนังซับในเป็นหนังวัวนะคะ ซับในเป็นหนังวัวแท้ พี่ๆดูหนังสิ แล้วเป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มอ่ะ ผิวสัมผัสก็คือสวยแล้วก็นุ่มละมุนมากๆ ไม่อยากกระด้างค่ะ บ่งบอกถึงงานคุณภาพนะคะ ที่ผ่านการฟอกพิถีพิถันมาเป็นอย่างดี พี่ๆคะสีที่ 1 สีดำกระดูกกลางหางจระเข้เคแมน 790 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม และน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ ของแถมเป็นขาจระเข้ซึ่งเป็นอะไรที่สวยโก้หรูเข้ากันที่สุด ขาจระเข้แท้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะหนึ่งตัวมีแค่สีขามีตัวใหญ่ตัวเล็กเป็นเรื่องปกติ แต่สวยและแพงแน่นอนค่ะ สีที่1นะคะก็จะเป็นสีดำสวยมากเลยพี่ๆค่ะ ต่อไปน้องเอ๋ให้ดูนะคะ ลักษณะการใช้งาน ใส่บัตรออกมาได้อย่างสวยเรียบหรูเลยค่ะ แล้วก็เห็นไหมคะ ช่องใส่เงินเนี่ย คือคุณผู้ชายส่วนมากไม่มีใครพกเงินอะไรเยอะแยะหรอกค่ะ พกที่แบบใช้ประจำวันแค่ไหนแค่นั้นใช่ไหมบางทีภรรยาให้ตังค์ไป200อย่างเงี้ย เหมาะมากนะคะหรือว่าจะพกเป็นหมื่นก็ได้นี่พูดตามความเป็นจริงนะพี่ๆนะ สีน้ำตาลก็สวยค่ะพี่ๆค่ะ กระดูกกลางหางซึ่งเคแมนน่ะกระดูกเขาจะไม่ได้สูงมากเหมือนสายพันธุ์สยามนะคะพี่ๆก็จะแบบให้ความแบบเรียบหรูเนาะแต่ว่าบริเวณกระดูกเนี่ยต่อให้เรียบหรูแค่ไหนเขาก็จะยังมีความแบบทรงพลังของเขานั่นแหละ เพราะว่าบริเวณกระดูกมันก็จะดูแบบสวยคมดุดันอะไรอย่างเงี้ยแต่กระดูกเขาจะไม่ได้แบบว่าใหญ่แหลมคมเหมือนของสยามเนาะกระดูกเขาก็จะเป็นเล็กๆเรียงๆอย่างนี้นะคะพี่ๆค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนี่ยดูสิ 790 บาทคือถูกมากนะ ถูกกว่ากระเป๋าทั่วๆไปอีกทั้งที่เป็นกระเป๋าหนังจระเข้แท้อะพี่ๆถ้าราคาเท่านี้ซื้อของแท้ไปใช้เถอะค่ะพี่ๆจะได้แบบสวยแข็งแรงทนทานไปไว้ใช้งานแน่นอนนะคะ ที่น้องเอ๋ขนมาให้ดูหลายๆใบเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะของแท้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันเลยน้องเอ๋ทำให้ขนาดของกระเป๋าเนี่ยเท่ากันได้แต่กระดูกแต่ละใบใบนี้แหลมกว่าใบนี้อ้วนกว่าเห็นไหมมันไม่เท่ากันเหมือนมนุษย์เลยพี่ๆค่ะมีคนผอมมีคนอวบมีคนสูงมีคนตัวเล็กเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจระเข้เนี่ยพี่ๆมันก็จะเห็นไหม มันก็จะแบบ ขนาดของสเกลมันไม่เท่ากันนะเราทำให้ได้เท่ากันแค่ตัวกระเป๋าแค่นั้นแหละส่วนสีเทาข้างในจะไม่เหมือนสีดำกับน้ำตาลนะสีเทาท่านไหนที่แบบว่าต้องการกระเป๋าใช้แล้วแบบมีช่องใส่เหรียญด้วยหนูแนะนำเป็นสีเทาค่ะมีช่องใส่เหรียญให้ด้วยแล้วก็สีเทาจะมีช่องซิปให้ด้วยด้านหลังแบบนี้นะคะ790 บาทพี่ๆรู้ไหมคะดูราคา K-Man ได้เลยราคา K-Man ในเว็บไซต์ตอนนี้อยู่ที่ 9,200 บาทนะคะอันนี้ก็คือพี่สามารถเปิดดูได้ด้วยตัวเองเลยน้องเอ๋ไม่ได้ตัดแต่งรูปภาพทำตกแต่งอะไรมาให้พี่ๆดูนะคะเข้าเว็บไซต์ยังไงก็เจอเดี๋ยวนี้เราอยากรู้ข้อมูลอะไรเราอยากรู้ราคาอะไรเราก็เข้าไปดูเราก็จะเจอได้เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำพูดน้องเอ๋ทุกคำเนี่ยพี่ๆค่ะไม่มีคำไหนเป็นแบบข้อมูลที่แต่งขึ้นมาเป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะ790 บาทดูสิดูสิสวยๆทั้งนั้นเลยอยากได้สีไหนทักมานะคะขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ